ว่ากันด้วยแบรนด์ Kingston นะครับในตลาด Memory และ Storage เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ของใครหลายๆ คนเลยนะครับแต่ว่าในงาน Computex Taipei 2024 ปีนี้นะครับคุณจะเห็นว่าหลายๆบูธในฝั่งของ Component เนี่ยก็จะเห็นว่ามี Product ของทาง Kingston วางอยู่นะครับไอ้ Memory ที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ครับมันคือ Memory ที่เรียกว่า CAMM2 นะครับไอ้ CAMM2 เนี่ยมันคือ Memory มาตรฐานใหม่จากสมัยก่อนที่เราเห็นว่าเป็น RAM แบบรูปแบบ DIMM ก็คือแบบแถวใช่ไหมแต่ว่าไอ้ CAMM2 เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับการใช้งานโน้ตบุ๊กแบบว่า thin and light นะครับจุดประสงค์เขาเลยนะครับก็คืออย่างที่คุณเห็นนะครับมันแบนเรียบเลยทำให้ใส่โน้ตบุ๊กแบบบางๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องบัดกรีชิปแรมลงบอร์ดนั่นเองนะครับและข้อดีอื่นๆก็มีอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของเขาเนี่ยมันสามารถยัดจำนวนชิปได้เยอะกว่านะครับทำให้สามารถใส่ขนาดได้เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะวิ่งแบบ dual channel ในขณะที่มันเสียบอยู่แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นโมดูลแบบ dual channel ในตัวอยู่แล้วนะครับในเรื่องประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับก็แน่นอนนะครับว่ามันก็จะดีกว่าไอ้พวกแรมแถวด้วยเพราะว่าในการถ่ายโอน bandwidth อะไรต่างๆเนี่ยมันมีความรวดเร็วที่มากกว่านะครับอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับในบูธของทาง Kingston นะครับเขามีการเอาตัว Fury Impact DDR5 ในรูปแบบ CAMM2 มาโชว์กันนะครับซึ่งไอตัวนี้ครับมันจะเป็นแบบ Dual Channel ความจุ 32 GB นะครับมีวางอยู่บนเมนบอร์ดของทาง ASUS และก็ MSI อย่างที่เห็นกันตรงนี้เลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าเขาก็partner กับหลายๆเจ้าเลยนะครับผมมีความคิดนะว่าไอ้มาตรฐานแรมแบบ CAM เนี่ยครับถ้าว่ามันดีอย่างที่ว่าจริงๆเนี่ยเปิดมาแล้วมันใช้งานได้ดีจริงไม่ว่าเป็นฝั่งโน้ตบุ๊กหรือว่าฝั่งเดสก์ท็อปนะครับใน gen หน้า DDR6 มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่เขาจะละทิ้งรูปแบบ DIMM หรือว่าไอ้แรมแถวเปลี่ยนมาใช้แบบไอ้ CAMM2 นี้เลย แต่อันนี้ครับก็จะเป็น Product ในรูปแบบของ Concept นะครับเราไม่เห็นว่าประสิทธิภาพในการ benchmark ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ทาง Kingston เองนะครับก็มี Product ที่ว่าวางขายอยู่จริงณเวลานี้มาโชว์มากมายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Memory DDR5 ในรูปแบบ DIMM RGB ตัวใหม่สวยงามนะครับอันนี้เป็น Fury Renegade แล้วก็มีตัว Limited Edition ด้วยนะครับคือครั้งนี้ครับ Kingston เขามาแบบ Racing จัดๆเลยนะครับมีรถ Formula อะไรสักอย่างมาโชว์ทั้งในรูปแบบรถจริง แล้วก็ในรูปแบบสล็อตแรมเอาไว้เสียบแรมให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็มีชุดของ Racing Sim Cockpit มาให้คนที่เข้าร่วมงานได้ลองเล่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ครับคือ Product ที่ Exclusive ในงาน Computex ครั้งนี้นะฮะก็คือตัว Swift XS นะครับไอตัวนี้ฮะเขาบอกว่ามันเป็น Thumb Drive เป็น USB Flash Drive นะครับ มัน Flash Drive ยังไงนะครับ ความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ความจุสูงสุด 4 เทราไบต์ในรุ่นของ XS 2000 แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ XS 1000 ความเร็วระดับ 1,050 เมกะไบต์ต่อวินาที ความจุที่ 2 เทราไบต์สามารถใช้งานร่วมกับ iPhone ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ทำไมถึงเรียกว่าไอ้ Flash Drive USB Drive นะครับทำไมถึงไม่เรียกว่ามันเป็น Portable SSD นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Portable SSD ส่วนใหญ่นะครับ มันก็มีขนาดในระดับหนึ่งนะที่เราเห็นกันปกตินะครับ หรือว่าจะเป็น M.2 enclosure นะครับ ขนาดมันก็ได้ใหญ่ระดับหนึ่ง แต่ว่าไอ้ตัว Swift XS ตัวนี้ครับ มันเป็นความเร็วที่สูงกว่า Flash Drive USB Drive ทั่วๆไป มีขนาดที่ใหญ่กว่า USB Drive ทั่วๆไป แต่ว่าขนาดของมันเนี่ยใหญ่กว่า USB Drive แค่เล็กน้อยเท่านั้น พูดง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนไอ้ portable SSD แหละ แต่ว่าขนาดเนี่ยมันเล็กกว่ากันเยอะฮะ และในส่วนของ USB Thumb Drive ที่มันเป็น Thumb Drive จริงๆเนี่ยครับก็จะเป็นตระกูล Data Traveler นะครับอันนี้ใครที่ใช้แบรนด์ Kingston หรือว่าต่อให้ไม่ใช้คุณก็น่าจะเคยเห็น Thumb Drive ของยี่ห้อนี้กันอยู่แล้วนะครับกับตระกูลนี้นะฮะโดยที่เขาก็จะมีรุ่นใหม่เปิดตัวออกมานะครับเป็น Data Traveler SE9 Gen 3 นะครับตัวนี้ความเร็วที่ 220 เมกะไบต์ต่อวินาที มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 64 กิกถึง 512 กิกนะครับเป็น Interface USB Type A แล้วก็จะมี Data Traveler Micro Duo 3C นะครับตัวนี้ความเร็วที่ประมาณ 200 เมกะไบต์ต่อวินาที มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 64 ถึง 256 กิกนะครับ interface มีตั้งแต่ Type A และก็ Type C ด้วยกันเลยสามารถใช้ได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็รองรับการโอนถ่ายไฟล์ระหว่าง Android และ iOS ได้โดยที่ไม่ต้องมา format อะไรเลยนะครับ คุณเสียบ Android ต่อ iOS หรือ iOS ไปต่อ Android ได้เลยนะครับ และสำหรับคนที่ต้องการความแรงหน่อยนะครับ อันนี้เป็น Data Traveler Max นะครับเขาเขียนว่า best of the best เลยนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับในด้าน read แล้วขนาดมีตั้งแต่ 216 กิกจนถึง1 เทราไบต์นะฮะ แล้วก็มี USB Type A กับ Type C Interface คู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนั้นก็คือ storage สำหรับคนทั่วไปนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความลับเยอะหน่อย หรือว่าต้องการจะเข้ารหัสไฟล์เนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ตระกูล Kingston Iron Key นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันรองรับการ encryption XTS AES 256 บิตในทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกัน มี form factor ที่แตกต่างกันไปครับ ส่วน SD card ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตระกูล Creative Canvas นะครับ ซึ่งก็มีหลากหลาย segment ในการเลือกใช้นะครับ ซ้ายสุดอันนี้ฮะจะเป็นตัวแรงสุดเลยนะครับ ก็คือเป็นตัว Plus V60 SD นะครับ ก็จะออกแบบมาใช้งานกับคนที่ต้องการจะอัด footage ในแบบ 8K หรือว่า 4K นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Plus SD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เอากล้อง DSLR mirrorless หรือว่าการอัดวิดีโอ 4K ทั่วๆไปจนถึง Full HD นะครับ แล้วก็ตัวขวาสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างมาตรฐานหน่อยนะครับ ก็คือพวกอัดวิดีโอ Full HD หรือว่าถ่ายรูปทั่วๆไปก็มีมาให้เลือกทุก segment ครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Kingston นะครับ หลาย ๆ ส่วนก็เป็น Product ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Computex แล้วก็มีบางส่วนที่เป็น Product ที่วางขายอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Memory ที่มาตรฐาน DDR5 นะครับ แต่ว่าไอตัวใหม่จริงๆเนี่ยก็คือไอ RAM มาตรฐาน CAMM2 เป็น Form Factor ใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ อยากรู้จริง ๆ นะครับ ว่าเขาจะเอามาขายเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเท่าที่เห็นนะน่าจะมีของแบรนด์ Kingston เป็นหลักเลยนะครับ มีแบรนด์อื่นหรือเปล่าที่ทำ Memory แบบนี้ออกมา ใครทราบช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Kingston เองก็จะเห็นว่าโผล่อยู่ในหลาย ๆ บูธเลยนะครับ ทางด้าน Storage นะครับ ทาง Kingston ก็ตอกย้ำนะครับว่าเขาเนี่ยมี Product สำหรับทุก segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Content Creation สำหรับคนใช้งานทั่วไป หรือว่าสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยพิเศษ พวก Drive เข้ารหัสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมาให้นะครับ แต่ที่ผมสนใจเลยก็คือไอตัว XS Swift นะครับที่มันสามารถใส่ความเร็วเข้าไปสูงได้ขนาดเข้าไปสูงได้ในขณะที่ขนาดของมันเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากมายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็น่าจะมาแทน Thumb Drive ได้ในอนาคตเหมือนกันฮะ